สวัสดีครับ วันนี้มาดูการปลูกต้นไม้ ไม่ยากนะครับ แต่ว่า นี่คือสภาพหลังจากที่ ไม่ได้รดน้ำมานาน ช่วงฤดูฝนเห็นฝนตกเยอะก็เลยไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลย กลับมาเริ่มรดน้ำได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้ต้นมะนาวนะครับ ต้นแรก มันเหมือนจะตายหมดแล้วนะครับ เพราะใบมันเหี่ยวหมดแล้ว แต่ว่าพอมันมีส่วนที่ยังเขียวอยู่เห็นไหมครับ พอรดน้ำไปประมาณ2สัปดาห์ ก็เริ่มแตกกิ่ง แตกใบ น่าจะรอดแล้วต้นนี้ เดี๋ยว <laughs> วันอื่นเราค่อยมาติดตามกันต่อนะครับ ต้นต่อมา อันนี้อะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดจาก เม็ดเอามาจากผลที่เราซื้อมากินเองนะครับ แล้วเราก็มาปลูก ก็มี ต้นนี้ดูดีนะครับ ต้นแรก ต้นที่2ก็เหมือนจะตายเหมือนกัน แต่หลังจากรดน้ำมา2สัปดาห์ เห็นไหมครับ มันเริ่มแตกใบอ่อน เริ่มแตกกิ่ง เริ่มแตกใบอ่อนแล้ว ก็น่าจะรอดนะ ถ้าผมดูแลดีๆ <laughs> ปลูกต้นไม้ไม่ยากครับ อยู่ที่ความใส่ใจของเรานั่นเอง โอเค ต้นนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ข้างบนใบก็เริ่มเหี่ยวแล้วซะส่วนใหญ่ แต่พอรดน้ำไป มันก็จะมีวิธีเอาชีวิตรอด ก็เริ่มแตกกิ่งข้างล่าง ออกมา แบบนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ ต้นอื่นๆก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเพิ่ง ซื้อ อาหารมากิน ผมก็ปักลงไปเลยนะครับ อันนี้ โหระพาครับ ครับ จริงๆ พวกโหระพากะเพราเราสามารถเอา ต้นที่เราสั่งซื้ออาหารหรือเราไปกินตามร้านอาหารมาปักได้นะครับ มันขึ้นเองได้ แต่ว่าช่วงแรกๆมันอาจจะดูเหมือนเหี่ยว เราต้องรดน้ำสม่ำเสมอทุกวันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอง ต้นนี้ก็ตอนแรกใบร่วงหมดแล้วนะครับ แต่ว่าพอมันยังมี สีเขียวๆติดอยู่นิดนึง มันก็จะโตขึ้นมาได้ มันก็จะกลับมาได้ ใบก็เริ่มออกมาแล้ว แต่ถ้าเกิด มันตายจริงๆ อย่างเช่นต้นนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้กะเพรานะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลหมดแบบนี้รดน้ำยังไงก็ไม่กลับมาแล้วครับ แสดงว่าเราเสียเขาไปแล้ว ก็ยังไงก็ต้องใส่ใจดูนะครับ ถึงจะเวลาน้อยก็ต้องใส่ใจดูบ้าง ก็จะปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน โอเคครับ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันอื่นมาติดตามกันต่อครับ